การชำระภาษีบำรุงท้องที่นั้นเป็นหน้าที่ของผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ครอบครองที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ซึ่งมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หรือสิทธิครอบครองอยู่ในที่ดินที่ไม่เป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนค่ะ ปัจจุบันกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ มีอำนาจในการจัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีหรือเจ้าของที่ดินจะต้องยื่นแบบแสดงรายการที่ดิน ภบทห้าพร้อมด้วยหลักฐานที่ต้องใช้ต่อเจ้าหน้าที่พนักงานประเมิน ภายในเดือนมกราคมของทุกปี ที่มีการประเมินราคาปานกลางของที่ดินค่ะ ซึ่งเจ้าพนักงานประเมินจะทำการตรวจสอบและคำนวณค่าภาษี แล้วแจ้งการประเมิน ภบทเก้าหรือภบทสิบให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีหรือเจ้าของที่ดินทราบว่าจะต้องเสียภาษีเท่าใดภายในเดือนมีนาคม และผู้มีหน้าที่เสียภาษีหรือเจ้าของที่ดินจะต้องเสียภาษีภายในเดือนเมษายนของทุกปี ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย